ก็อยากจะปลูกกระบองเพชร ไผๆก็บอกว่าปลูกง่าย แล้วไว้จะได้ก็บ่ตาย วางเลี้ยงเอาไว้ต่อทำงาน
เปิดให้บริการแล้วครับแคนตัสลุงเอ๋บ้านผือจำหน่ายต้นแคนตัสมีหลากหลายสายพันธุ์ให้เลือกอย่างมากมายครบเครื่องเรื่องต้นแคนตัสและไม้มงคลต้นชวนชมราคาเป็นกันเองอยู่ตรงข้ามโรงเรียนอนุบาลบ้านผือพิทยาภูมิร้านเปิดหกโมงเช้าปิดสองทุ่มเสาร์อาทิตย์ก็เปิดร้านนะครับท่านสนใจแวะมาชมได้นะครับรับรองไม่ผิดหวังขอฝากเพจแคนตัสลุงเอ๋บ้านผือด้วยนะครับหรือติดต่อสอบถามคุณวราพร
ว่า น้ำบ่อย ว่าต้นนั้นจะได้ ดีนักไปมัน ให้รดน้ำอาทิตย์ แล้วยังก็ยัง เพราะว่ามันเป็นต้นไม้ แต่แล้วมันต้องทนแดด คงเหมือนกัน ค่อยดี
ศูนย์ แปดศูนย์หกสองเก้าเก้า
ดูวิธีแค่ต้องเข้า
เจ็ดเจ็ด หนึ่ง ครับท่าน
จะอยู่คงทน